อดีตพระเอก สเตฟาน เปิดตัวแฟนสาวไม่ต้องพูดเยอะแต่รู้ว่าหวานมาก หลังจากที่หันหลังให้วงการบันเทิงไปใช้ชีวิตอิสระตามสไตล์ตัวเองสำหรับอดีตพระเอกดัง สเตฟาน แม้เจ้าตัวจะบอกว่าไม่ใช่ดาราไม่ใช่เน็ตไอดอลแต่แฟนละครจำนวนไม่น้อยก็ยังคงติดตามพระเอกคนนี้อยู่เรื่อยๆ เพราะคิดถึงผลงานการแสดงละครที่ผ่านมาล่าสุด สเตฟานก็ได้เปิดตัวหวานใจสาวสวยในภาพสุดสวีท แม้ไม่ได้เขียนแคปชั่น แต่บอกเลยว่าหวานกันมากจริงๆ โดยแฟนสาวของหนุ่มสเตฟานนั้นชื่อยาดาเดีย เป็นสาวสวยนอกวงการบันเทิง สำหรับแฟนสาวนอกวงการของหนุ่มสเตฟานนั้น บอกเลยว่ามีความแซ่บไม่เบา เรียกว่าเป็นอีกคู่ที่หล่อสวยสมกันมากจริงๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ